ใครมาเชียงคานห้ามพลาดร้านนี้บอกเลยว่าต้องมาลองสักครั้งค่ะ ร้านบ้านเชฟเชียงคานร้านนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในถนนคนเดินนะคะ ตั้งอยู่ซอย 10 บนเชียงคานค่ะ อยู่หลังเซเว่นนะคะ หรือว่าค้นหาใน Google Map ก็เจอค่ะ ร้านเปิดเวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะ บรรยากาศและสไตล์การตกแต่งในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราก็เลยให้เพื่อนทำการสั่งอาหารค่ะ ร้านนี้บริการตัวเองทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเชฟทำคนเดียวค่ะ ระยะเวลาในการรออาหารก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าเยอะหรือว่าลูกค้าน้อยนะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปก็คือมีโต๊ะเราโต๊ะเดียวนะคะ ระหว่างรออาหารเราก็นั่งถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรอค่ะ เวลาผ่านไปนะคะ เมื่อเชฟทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ เชฟก็จะกดกริ่งเรียกนะคะ แล้วก็เดินไปเอาอาหารที่ช่องรับอาหารได้เลยค่ะ อาหารของเรามาแล้วค่ะทุกคนเป็นไงน่ากินไหมคะ เราสั่งมาทั้งหมด 5 อย่างนะคะ มีสเต็กแจ่วหมูสเต็กปลาดอลลี่ ผัดไทยห่อไข่กุ้งสดนะคะ สปาเกตตี้เส้นหมึกดำผัดซอสครีม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดฉู่ฉี่ไส้กรอกค่ะ เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะทุกคนลูกค้าเต็มร้านค่ะ ดีนะเรามาตัวแรกบอกเลยว่าหิวมากวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ เออเอาซิดูหน้าเพื่อนก็รู้ว่าฟินมาก บรรยากาศในร้านสไตล์การเปิดเพลงก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ระหว่างนี้ก็ดูพวกเรากินไปก่อนนะคะ ก็ไม่พูดเยอะค่ะทุกคนให้ภาพเล่าเรื่อง หมดค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะกินหมดเหมือนกัน ทั้งหมดนี้ราคาอาหารหมดไปที่ 400 กว่าบาทเองค่ะทุกคนก็คือถูกมาก แล้วก็แวะเขียนบันทึกความทรงจำเอาไว้ให้เชฟอ่านค่ะ ก็เอาบรรยากาศหน้าร้านตอนกลางคืนมาฝากค่ะทุกคนน่ะ มาวันที่2นะคะ เช้ามาก็รีบปั่นจักรยานมาเลยค่ะ เพื่อที่จะมากินไก่ทอดนะคะ เชฟบอกว่าเมนูนี้เป็น signature ของร้านเลยนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วค่ะว่า ไม่เหมือนตามคลิปเลยค่ะทุกคน
ดีมากอ่ะ ใช่ อร่อยมาก
Onion fry ซอสครีม the best มาก
เอาเป็นซอสแล้วจะจุ่มเข้าไปในนี้เนาะ อร่อยมาก บ้านเชฟเชียงคานค่ะทุกคน
ใครที่มาเชียงคานแล้วยังไม่เคยลองแปะพิกัดกันได้เลยค่ะ บอกเลยไม่ผิดหวัง ส่วนใครที่เคยกินแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะ